Regent International เมืองเล็กในตึกเดียว เมื่อตึกเดียวมีประชากรเท่าเมืองเล็ก นี่คือชีวิตใน Regent International ตึกที่เคยเป็นโรงแรมหรู แต่ตอนนี้กลายเป็นบ้านของประชากรนับหมื่นคน Regent International ไม่ใช่แค่อพาร์ตเมนต์ธรรมดา แต่เป็นชุมชนขนาดใหญ่ ที่รองรับประชากรนับหมื่นคนในตึกเดียว คาดการณ์ว่ามีผู้อยู่อาศัยระหว่าง 11,000 ถึง 22,000 คน เทียบเท่ากับประชากรของเมืองเล็กๆ ในประเทศจีน ชีวิตในตึกนี้ไม่ต่างจากเมืองเล็กๆ ทุกอย่างครบครัน ไม่ว่าจะกินช็อป หรือพักผ่อน เมื่อรวมพื้นที่อื่นๆ ในเฉียนเจียงเซ็นจูรี่ พื้นที่นี้คือตัวอย่างของการใช้ชีวิตแบบแน่นขนาดในเมืองใหญ่ ที่นี่คือตัวอย่างของความหนาแน่น และการใช้ชีวิตที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว